ผมมาถึงแล้วนะครับ <laughs> พามาดูบรรยากาศ แต่หลักๆคือแฟนหิวข้าว เลยจะมาหาอะไรไปกินครับ แต่ตอนนี้มาดูหน้างานแล้ว ถึงหน้างานแล้วนะครับ เนี่ยนเวทีตั้งโน่นฮะเนี่ยเวทีใจเกินร้อยกำลังตั้ง ไปโลดเด้ออย่ามาเด้อคือฝนลินลินนะ ผมบอกเลยว่าฝนฝน เนี่ย ตรงนี้พอดีเลยครับ ตรงนี้พอดีเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นงานฟรีนะครับ งานเจ้าภาพ เนี่ยนะเนี่ยครับ เพราะว่าไม่มีสังกะสีแล้วเขายังไม่กั้นไม่รู้นะ แต่เสื่อเต็มแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกับข้าวมีเอาไว้ก่อนนะ กับข้าวมีเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยว เอ่อที่พักผมอยู่ห่างจากที่งานนี่ประมาณแปดร้อยเมตรครับ ไม่ถึงโล ตอนแรกโทรไปจองสามสิบกว่าโลไม่เอาแล้ว แฟนบอกว่าทำไมไม่ไม่พัก เนี่ยเสื่ออยู่เนี่ย ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว เนี่ย ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วเนี่ย ฝนมาแล้ว เนี่ย ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วเนี่ย ตกแล้วครับ ฝนตกแล้วนะครับ ซื้อกับข้าวก่อนกลับก็เหมือนเดิมส้มตำ
จ้ามาเลยจ้าบรรยากาศ
ดูครับ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยจริง
ชุ่มฉ่ำครับเขาบอกว่างานเลิกงานงานเริ่มสามทุ่มอย่ากลัว เดี๋ยวตกเดี๋ยวก็หยุดครับ <laughs> แต่เราแต่เราลองว่าวันนี้นั่งไม่ได้เด้อ <laughs> แฉะแฉะเนี่ยโอ้เย็นดีครับ เย็นดี โรงแรมแอร์ก็เย็นเย็นเนี่ยโอ้บรรยากาศดีครับโอ้คือหอมแต่หิวแล้วเนี่ย
ได้กินแน่นอนวันนี้
เนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยถึงถึงงานแล้วเนี่ยครับ ถึงงานแล้ว ซอยังไม่มาเลยฝนเทเอาเทเอาเลยซอมาได้แล้ว
รีวิวให้ได้มืออื่นไปอีกว่ามืออื่น
นะครับ ซื้อจากงานมาถึงแล้วครับ เนี่ย มีคนรอกินอยู่เด้อเนี่ยมีโอ้ยโดนขา มีคนรอกินอยู่ ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทถูกมากครับไม่ต้องเยอะมากเนี่ยเนี่ยแซ่บหอม